ถุงยางลิ้นมีขายด้วยเหรอครับไม่เคยเห็นเลยน่าจะพูดถึงเรื่องของการ oral sex เมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณหมอ
อ๋อ <chuckles> น่าจะมีคนผลิตนะน้องตังพูดแล้ว <chuckles>
<laughs>
แต่จริงๆก็คือใช้ตัวนะคะ ก็คือใช้ตัว ยางกันน้ำ นะคะจริงๆมีขายนะคะ
ค่ะค่ะ
rubber dam เนี่ยยางกันน้ำก็คือคุณก็วางทาบเหมือนถุงก๊อบแก๊บเลยนะคะ วางทาบก็เหมือนที่ทันตแพทย์วางที่หน้าคุณน่ะเวลาเขาทำฟันนะคะ
ค่ะ อืม
หรือว่าอันนี้ก็สามารถจะหาซื้อได้นะคะ มันไม่มีถุงยางลิ้นนะคะ
<chuckles>
น่าสนใจมากเลยนะคะ เรื่องถุงยางลิ้นเนี่ย
ค่ะคุณหมอคะมันจะคล้ายๆกันกับแรปใสๆบางๆที่เราใช้ห่อหรือคลุมอาหารอย่างงั้นไหมคะถ้าหากว่านึกภาพตาม
ก็ จะคล้ายๆค่ะ แต่เนื่องจากจะแนบได้ดีกว่า นะคะ
ค่ะค่ะ
rubber dam นี่สามารถเปิดดูได้นะคะ ก็เปิดใน Google ได้เลยนะคะ ก็จะแนบได้ดีกว่าก็จะลดการติดเชื้อ แล้วก็มีความหนาเพียงพอที่จะป้องกันตัวไวรัสและตัวแบคทีเรียนะคะ พวกนี้จะต้องกันก็คือไม่มีรูนะคะ ที่จะให้เชื้อโรคผ่านได้ มีบางคนถามว่าเอาผ้าได้ไหม
อาค่ะ
ไม่ได้ กางเกงในเรา ผ่านกางเกงในได้ไหม คือมีใส่สวมกางเกงในอยู่ แต่ว่าทำ oral
<unintelligible>
โอ้เชื้อโรคผ่านได้หมดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีรูนะคะ อสุจิยังผ่านได้เลยนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ